โย่วันนี้อยู่กับบอสตุนินนะครับผมโอ้ไม่ใช่ละกูพูดอีก <laughs> มาวันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับผมวันนี้เราอยู่ในโหมดสร้างโรงพยาบาลเป็นของตัวเองนะ มา ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จแล้วเว้ยเป็นไงโรงพยาบาลผมโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทัวร์โรงพยาบาลกันนะครับผมก่อนอื่นเราจะมาดูลานจอดรถกันนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นลานจอดรถกด E เพื่อเปิดใช่ไหม นี่เปิด ให้ผู้ป่วยมารักษา อันนี้ก็จะเป็นรถ ตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหมฉุกเฉินฉุกเฉิน นี่ แงน เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะอะไรนะมีอันธพาลมานะครับผมตอนนี้เราก็ถอยเข้าโรงพยาบาลแล้วเหมือนเดิม ลงจากรถ โอเค โรงพยาบาลอะไรผลิตเงินได้โคตรเท่เลย <laughs> อันนี้เรา ผู้ป่วยเรานะอันนี้เคาน์เตอร์นะครับผมนี่คือรายได้โรงพยาบาลเรานะโคตรเยอะเลยเว้ย <laughs> 40 ล้านยิดเข้รักษาโรคอะไรวะเนี่ยเราสามารถคุยกับคนป่วยได้ ไอ้นี่เป็นโรคอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมึงมารักษาอะไรทำไมหน้ามึงซีดจัง เนี่ยคุยกับคนป่วย ชั้นแรกอันนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับคนป่วยนะ เราเป็นหมอนะวันนี้เรารับหน้าที่เป็นหมอ อันนี้ก็จะเป็นห้องต่างๆนะห้อง นอนอะไรเนี่ยเราสามารถนอนได้นะ ซ้อมป่วยก่อนเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้ วิทยุสื่อสารอะไรสักอย่างอันนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนกันหมด ชั้นแรกก็จะมีประมาณนี้นี่ห้องน้ำสามารถขี้ได้ โอ้กดส้วมได้ด้วยเฮ้ยมีเสียงกดส้วมด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปชั้นสองกัน ชั้นสองมีอะไร มีคนป่วยทำไมคนป่วยเขานั่งอยู่เฉยกันวะ คนป่วยทำไมไม่อยู่ในห้องนอนอะไรนี่ห้องเอ็กซเรย์หรือเปล่า โอ้โหแม่งชุดกันรังสีเอ็กซเรย์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชุดมึงโคตรรัดกุมเลย <laughs> นี่ห้องอะไร ไม่รู้ว่ะ น่าจะห้องอะไรสักอย่างอันนี้อะไรเนี่ย เตียง เอ็กซเรย์อะไรสวัสดีคุณหมอใครไม่รู้ <coughs> อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อจออะไรกูไม่รู้ ไปไหนต่อ อันนี้ห้องอะไรเข้ามาดูยังเฮ้ยผลิตเงินด้วย <coughs> นึกว่าโรงพยาบาลเถื่อนนี่ item พวกนี้เราสามารถ เอามาถือได้นะเนี่ยอย่างเช่นกระเป๋าอย่างเงี้ยเท่สามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวใหม่นี่ ได้หมดนะ เป็นหมอสาวอะไรก็ได้เนี่ย หัวใจ <coughs> เมื่อกี้ผมเป็นเนี่ย <coughs> นี่กด E นะ เนี่ยทั้งหัวใจทั้งอะไรแม่งลายตาไปหมดกูตอนเนี้ย ต่อไปเราไปชั้น3กันนะครับผมโรงพยาบาลของเรา เมื่อกี้ชั้น2เราทัวร์หมดหรือยังวะอันนี้ไม่รู้ <laughs> เนี่ยอันนี้กด E ก็จะมีเสียงคนพิมพ์ ไอ้เหี้ยผีป่ะวะเนี่ยโรงพยาบาลกูเนี่ย อันนี้จะเป็นห้องซักรีดอบผ้าอะไรสักอย่างใช่ไหมในโรงพยาบาล อันนี้ห้องอะไร security รักษาความปลอดภัย ไหนมีอะไร ห้องนี้เก้าอี้มันยักษ์จังวะ เฮ้ยอะไรนี่นายเป็นเฮ้ยไม่เติมนายเป็นหน่วยสวัสดหรือไงนี่ กด E เพื่อออก มีอะไรคุยกับคนป่วยก่อนเฮ้ยนายเป็นไรเนี่ยเฮ้ยนายมานั่งเศร้าทำไม เมียบอกเลิกหรือไงวะ <laughs> นี่เก็บเงินโรงพยาบาลไป <coughs> มันก็จะให้เราสร้างไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเสร็จไปมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกโหมดนี้มันก็สำหรับคนอยากสร้างนู่นสร้างนี่ชิวๆไป ชั้นดาดฟ้านี่จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะเราสามารถขี่ได้หรือเปล่า ขี่ได้ไหม เฮ้ยแค่ขี่ได้ปะ กูลงดีกว่า เอาคอปเตอร์หายคอปเตอร์หายอันนี้อะไรนี่เฮ้ยนายเป็นซุปเปอร์พยาบาล <laughs> ซุปเปอร์แมนพยาบาลอะไรของกูนะมั่วอีกแล้วซุปเปอร์แมนพยาบาลมีที่ไหนอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไร โอ้อันธพาลเขายิงกันอยู่ข้างล่างว่ะ เราก็มีอาวุธไปสู้เขานะแต่ขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวโดดลงมาชั้นหนึ่งกัน จั่วเก็บตังค์นะครับผมเคาน์เตอร์เราตังเข้าโรงพยาบาลเรารัวๆเลยนะ อันนี้ห้องน้ำเข้ามาแล้วไปได้ต่อชั้น2เราทัวร์หมดหรือยังโรงพยาบาลของเราเนี่ย มาทัวร์อย่างเดียวตอนเนี้ย แล้วนั่งรถเข็น <laughs> เดี๋ยวมึงนั่งรถเข็นมึงยังจะวิ่งอีกเหรอ <laughs> ยังฮะเอารถเข็นออกเอารถเข็นออกแม่งหัวหลุดไปด้วยเลยกู เนี่ยมา ผู้ป่วยอยู่ไหน ใครไม่เข้าห้องกูจะฟันให้ยับเลย มั่วอีกแล้ว <laughs> หรือเราจะไปก่อกวน คนรอบข้างดีกว่าเราเอาอาวุธดีกว่าไปท่านผู้ชม ไปหาก่อกวนคนนะ เดี๋ยว นี่ปืนบอมอะไรไปให้หมด แล้วขี่สเก็ตบอร์ด รุ่นไม่มีล้ออีเคนวัตกรรม มา เราจะไปหาก่อกวนเฮ้ยอันนี้อะไรนี่อันธพาล เหรอมา เองมาก่อกวนโรงพยาบาลเราได้ไงเนี่ยฮะ มีอันธพาลที่ไหนอีก มีอันธพาลอยู่ไหนอีกเฮ้ยไอ้นี่มันยังไม่สร้างโรงพยาบาลวะ มันอยู่ไหนวะคนอยู่ไหน เองเกิดมาซะด้วยดี ยิงหัว จุ่ม เอายิงไม่เข้า มันเพิ่งเกิดหรือเปล่าแล้วมันจะได้เกราะโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้การเลยแบบเนี้ย เดี๋ยวเรากลับโรงพยาบาลเราดีกว่า เป็นไงโรงพยาบาลเราโคตรกว้างเลยนะ โอเคนะถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรมาก เรามีโรงพยาบาลของเป็นของตัวเอง นี่เปลี่ยนเป็นพยาบาลหญิง โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเอาทำไมหน้ากูเป็นแบบเนี้ย